สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราพามาชมงานกันชนตัดต่อสวยๆนะคะ เป็นกันชนแปลงนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีหลายสเต็ปเลยนะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นสเต็ป mu X สองพันยี่สิบสาม แปลงเตี้ยใส่ D-Max สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ สเต็ปต่อมานะคะ เป็นสเต็ปใส่ไฟ blue นะคะ blue power นะคะ ตัวนี้ใส่กระจัง mu X สองพันยี่สิบสาม กันชน mu X สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใส่สเต็ปไฟเดิม blue power นะคะ แล้วลงลองลงมานะคะ ก็เป็นใส่สเต็ปอ่าไฟ mu X นะคะ ไฟ mu X สองพันสิบแปด สิบเก้า นะคะ กระจัง mu X สองพันยี่สิบสาม กันชน mu X สองพันยี่สิบสาม นะคะ อ่า แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสเต็ปใส่ไฟ mu X สองพันสิบเก้า กระจัง mu X สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ใส่ได้ แล้วก็เป็นกันชนตัดต่อเชื่อมนอกเชื่อมในสวยๆ รอยเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ รอยเชื่อมสวยๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็สเต็ปนี้นะคะ เป็นชายล่าง mu X นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใส่สำหรับ D-Max สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่อยากใส่แค่ชายล่าง mu X ยังคงใช้กระจังเดิมไฟเดิมของ D-Max สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นเฉพาะชายล่างนะคะ อ่า แล้วก็สเต็ปต่อมานะคะ เป็นไฟใส่ไฟหน้า mu X นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สเต็ปอ่าตัดหมอกเป็นของ Yaris สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะคะ นี่ใส่กระจังเดิมนะคะ ใส่ไฟ mu X นะคะ ได้หลายสเต็ปเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สนใจสเต็ปไหนสั่งได้หมดเลยนะคะ แอดไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สอบถามราคา สอบถามรายละเอียดสินค้า อยากได้งานกันชนตัดต่อสวยๆ เข้ารูปสนิทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เชื่อมนอกเชื่อมในโปรทำสีได้ง่ายนะคะ มีทั้งงานดิบและก็งานสีบริการให้นะคะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะคะ ฝากร้าน Tum Auto Shop ไว้เป็นแนวทางเลือกในการแปลงหน้ารถด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมาหามาชมอะไรให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่า อี พี ต่อไปเราจะเอาอะไรมาให้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ